สัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณเนี่ยกินน้ําตาลมากเกินไปแล้วนะมาฟังกันค่าว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่งถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งและน้ําตาลมากจนเกินไปจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าชูการ์แคลดเวลาเรากินน้ําตาลเข้าไปนะคะร่างกายของเราจะพยายามหลั่งอินซูลินเพื่อที่จะเอาน้ําตาลไปใช้แต่พอกินเยอะนะคะการพุ่งชูดของน้ําตาลมันสูงมากอินซูลินก็ต้องหลั่งออกมาเยอะมากนะคะแล้วเอาไปใช้ปุ๊บน้ําตาลตกปับ๊บ นี่แหละค่ะคือสภาวะที่เรียกว่าชูกร์แคลดคุณก็เลยอยากที่จะบริโภคของหวานเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆข้อที่2ค่ะคุณติดหวานแล้วนะคือคุณเนี่ยอยากกินของหวานบ่อยขึ้นเพราะการกินน้าตาลเนี่ยจะทาให้สมองของเราเนี่ยหลั่งสารโดปามีนออกมาเป็นสารกลุ่มนิวโรทานสมิเตอร์หรือว่าสารสื่อประสาทซึ่งสารกลุ่มนี้จะโดนหลั่งออกมาเมื่อคุณเนี่ยได้รับการยืนยอได้รับรางวัลหรือมีแรงจูงใจที่ดีเพราะฉะนั้นการกินน้าตาลมันจะทําให้คุณเนี่ยรู้สึกดีและคุณก็อยากจะทานน้าตาล,ลเ,บบาเ,เรื่อยๆ กินน้ำตาลก็มาจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า advance d glycation end product หรือ Process ทางการแก่เสื่อมชราภาพ ของเซลล์ผิวไม่ใช่แค่เซลล์ผิวนะคะหลอดเลือดด้วยเช่นกันที่สําคัญน้ําตาลเนี่ยจะกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอ็นโดรเจนฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นชีวเชสกรหรือว่าต่อมไขมันให้มีการผลิตไขมันขึ้นมาค่ะไขมันเป็นวัตถุด,ดิบสําคัญที่ทําให้เราเนี่ยติดเชื้อสิวเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทําไมการกินน้ําตาลทําให้คุณเนี่ยเป็นสิวข้อที่4ค่ะถ้าคุณกินหวานมากคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนเมื่อเรากินน้ําตาลก็มามากจนเกินไปจะก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายเกิดความเครียดในร่างกายร่างกายของเราเนี่ยจะมีการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งเพื่อออกมาจัดการความเครียดนั่นก็คือคอร์ติซอลฮอร์โมนค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีการหลั่งออกมาเรื่อยๆนะคะก็จะทําให้เกิด ว่าต่อหมวกไตล้ล้าและคอติซอลฮอร์โมนจะไปกระตุ้นเมลานไซต์เซลล์ซเซลลที่ผลิตเมลานินเมลานินคือเม็ดสีผิวที่คล้ำเข้มที่สาวๆเนี่ยไม่ชอบกันค่ะเพราะฉันไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทาไมกินน้าตาลติดหวานแล้วถึงหน้าดคำความเครียดเพราะคุณเนี่ยกำลังเร่งผลิตเมลานินที่ผิวของคุณอยู่ค่ะบอกตลอดนะคะว่าน้ําตาลคือยาพิษและนี่คือสีสัญญ,ญาณใครเป็นข้อไหนบ้างลองเม้นต์กันมาดูหน่อยค่ะและยังมีปัญหาสุขภาพอีกมากมายนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยติดน้ําตาลไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ CVD NNC และจะจมีปัญหาาสุขภพอีกมากมายนะะคถ้าเกิดว่าคุีดน้ําตาล เพราะฉะนั้นเนี่ยลดละเลิกค่ะ